สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับคลิปนี้นะครับพบกันกับแนวทางนะครับพี่ๆลาวพัฒนางวดประจำวันที่2นะครับพี่มิถุนายน 2568 นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ลงแนวทางเร็วเนาะก็มาสรุปให้พี่ๆได้รับชมของวันที่ 30 ด้วยนะครับพี่ๆ ก็แนวทางเวลาเนาะน่าเสียดายนะครับพี่ๆก็ ในตัวเน้นเนี่ยเขาชอบมาจริงๆนะครับในตัวที่เราไม่เน้นเนาะไม่มานะครับพี่ๆเนาะ ก็ มีพี่ๆหลายท่านก็มีโชคกันก็ยินดีด้วยในงวดนี้นะครับเนาะแต่ท่านใดที่ไม่มีโชคผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปของวันที่ 30 ก่อนนะครับพี่ๆเนาะ วันที่ 30 วันศุกร์นะครับ ผลที่ออกนะครับเลขชุด 6 ตัวนะครับพี่ๆ325284นะครับพี่ๆเนาะ325284นะครับของเรานะครับพี่ๆให้รูดที่9เนี่ยตัวรูดเนี่ยไม่มานะครับตัววิ่งรูดไม่มาเนาะมาเด่นรองแทนนะครับเนาะใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่84นะครับตรงๆเนาะแล้วก็ถ้าในจับวินตารางเนี่ยอยู่ใกล้กันด้วยแล้วก็แตก3ตัวเนาะ284นะครับ เสียดายไม่มี5เนาะให้ก็ได้เฮอีกนะครับผม ก็นะครับ ยินดีกับพี่ๆที่มีโชคด้วยนะครับอย่างที่บอกเนาะท่านใดที่ไม่มีโชคก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าบางครั้งในตัวเน้นตัวเจาะนี่เขาไม่มานะครับเขาชอบมาตัวรองนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนแนวทางวันจันทร์นะครับเริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับวันที่2มิถุนายน 2568 นะครับผมเนาะก็ นะครับขอให้แนวทางเนาะปังๆเฮงๆนะครับเริ่มเดือนใหม่นะครับพี่ๆ แนวทางวันจันทร์นะครับผมให้ไปที่เลข9นะครับพี่เนาะยังเด่นที่9อยู่แล้วก็1 0นะครับ2 3นะครับแล้วก็7นะครับผม สำหรับเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆในวันจันทร์เนี่ย ในวันจันทร์เนาะ ในวันจันทร์นะครับ เด่นนะครับพี่ ผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข9นะครับเนาะ9ยังเด่นอยู่นะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าในล่าสุดเนี่ยไม่มานะครับ8มาแทนนะครับ 9นะครับผมก็จะมี 90 92 93 10 13 17นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ 90 แล้วก็ 92 แล้วก็ 13 นะครับพี่ๆเนาะ ก็ในวันล่าสุดเนี่ยผมก็เน้น 92 เนาะแต่เขาไม่มานะครับวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆ 3 ตัวนะครับผมให้ไปที่ 190 นะครับ แล้วก็ 913 190 913 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 9 นะครับวันจันทร์เนาะยังชื่นชอบที่เลข 9 นะครับ หรือว่าท่านใดเนาะรอติดตาม แนวทางรัฐบาลไทยได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนาะแนวทางรัฐบาลไทยออกช่วงก่อนหวยลาวเนี่ยบางทีเขาชอบตามไปนะครับเนาะเขาชอบตามไปนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับก็ลองฟังลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับหรือว่าทางบ้านเราทั้งในกลุ่มแล้วก็ YouTube นะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแนวทางของน้องแอดนะครับผมเนาะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ